เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
WICHANYA CLINIC เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปี Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะสำหรับ THBA สองพันยี่สิบสอง หรือ Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้สุดยอดผู้บริหารมากความสามารถแห่ง WICHANYA CLINIC เข้ารับรางวัล Rising Star Business ในสาขา Rising Star Business of Aesthetic Clinic ซึ่งการันตีคุณภาพด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นำทีมโดย “คุณก้อง-อรรฆรัตน์ นิติพน ทีมผู้ผลิตรายการ อายุน้อยร้อยล้าน รายการด้านธุรกิจที่สร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายความสำเร็จอย่างยาวนานมาตลอด สิบเอ็ด ปี ที่ช่วยพลิกชีวิตและปลุกปั้นธุรกิจ เอส เอ็ม อี มาอย่างนับไม่ถ้วน ร่วมกับคุณทิพย์ ฐิติมา สิรินธรานนท์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทวินวิน พี อาร์ พลัส จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทยผู้คร่ำหวอดในวงการธุรกิจสุขภาพและความงามมากกว่า ยี่สิบ ปี บอกเลยค่ะว่างานนี้มีเหล่าบรรดานักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้อีกมากมายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงวิชัญญาวิมูลศักดิ์นะคะ มาจาก WICHANYA CLINIC ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้คุณหมอมารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อรู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะ ที่เอ่อความตั้งใจของเราอะค่ะ ได้รับการมองเห็นแล้วก็ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
พูดถึงตัวรางวัลที่รับวันนี้หน่อยได้ไหมคะว่ารับรางวัลอะไร
ค่ะ ก็สำหรับรางวัลที่หมอมารับวันนี้นะคะ เป็นรางวัล Rising Star Business นะคะ of Aesthetic Clinic นะคะ ก็เป็นรางวัลเหมือนเอ่อธุรกิจดาวรุ่งใหม่ค่ะ ของวงการค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณหมอพูดถึงตัวคลินิกของเราหน่อยค่ะว่ามีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ คลินิก WICHANYA CLINIC อะค่ะ เปิดก่อตั้งมาแล้วประมาณ แปด ปีค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็อยุธยาค่ะ ด้วยความตั้งใจของหมอคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะเอ่อทำคลินิกที่ความงามที่เห็นผลปลอดภัย แล้วก็ใช้มาตรฐานการรักษาระดับโรงพยาบาลชั้นนำค่ะ อยากให้คนไข้เนี่ยได้รับผลการรักษาที่ดีที่สุดค่ะ
เอ่อ ประสบความสำเร็จแบบนี้มีโอกาสที่จะขยายมาในกรุงเทพอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็อยู่ใน plan ของเรานะคะ ในเรื่องของการขยายสาขาในอนาคตค่ะ รวมถึงในอนาคตเนี่ยเรากำลังจะออกไลน์ผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นของสกินแคร์ อาหารเสริมค่ะ ซึ่งเป็นได้มาจากประสบการณ์ของหมอเองค่ะ ที่ทานแล้วได้รับประโยชน์ เห็นผลการรักษา ก็เลยอยากที่จะต่อยอดการรักษาเพื่อที่จะทำให้ผลคนไข้อะค่ะ ได้รับผลการรักษาที่ดีที่สุดค่ะ
เห็นคนไข้กลับไปแล้วก็สวยขึ้น มีการพัฒนาที่ดีขึ้นคุณหมอรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ยภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่าหมอเองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่รักสวยรักงาม แล้วก็ทำงานเนี้ยด้วยความเชื่อมั่น แล้วก็ด้วยความสุขจริงๆ เวลาที่คนไข้ยิ้มอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ความมั่นใจเขามา เราก็รู้สึกเหมือนกับตัวเราเองค่ะ เราเห็นตัวเราเองในงานที่เราทำค่ะ
อยากให้คุณหมอช่วยฝากคลินิกสักนิดนึง
ได้เลยค่ะ ก็ขอฝากนะคะ WICHANYA CLINIC นะคะเอ่อตอนนี้มี สอง สาขาค่ะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี และก็อยุธยานะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ก็คือ WICHANYA CLINIC ในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะ Facebook แล้วก็จะมีเรื่องของ YouTube นะคะ TikTok ค่ะเอ่อในทุกช่องทางได้เลยค่ะ search ได้เลยนะคะคำว่า WICHANYA CLINIC ค่ะ
คุณหมอมองตรงกลางนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับ insert หน่อยนะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว